ทำไมกล้องนี้มันทำให้หน้าฉันดำมากเลยวะ ตัวจริงขาวนะทุกคนนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าแบบว่าในกล้องมันดำมันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ในกล้องมันดำนะฮะ อุ๊ยปากกาแบบหมึกเล็กมาก ทุกคนจะมองเห็นไหมเนี่ย ไทย16 กพ 68ยินดีต้อนรับ50คนดูค่ะอุ้ยคนดูน้อยจังเลยอ่ะ วันนี้มีตำลาวด้วยนะ วันนี้มีตำลาวเดี๋ยวตำลาวประมาณทุ่ม 10 นาทีประมาณทุ่ม 10 นาทีเดี๋ยวไอติมจะลงในกลุ่มให้นะคะ เพราะว่าวันนี้ลาวอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะ ทุกคนต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ใครอยากได้ลาวบ้างเอ่ยเดี๋ยวไลฟ์สดเนี้ยเดี๋ยวบอกไทยกันแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยแต่ถ้าใครอยากได้ลาวกด1มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มกันนะคะไปเอาในกลุ่มกันนะคะสวัสดีวันวาเลนไทน์เดี๋ยวขออนุญาตปักก่อน ปักอะไรดีอะI love you แล้วกัน ขออนุญาตแบบให้ทุกคนเป็นสักขีพยานว่า ขออนุญาตปักตรงนี้อ่ะกด1ไว้เลยถ้าใครที่อยากจะได้แบบตำลาวทุกคนค่ะ วันจันทร์เราเข้า78โอ๊ยไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปบอกในกลุ่ม กด1ไว้กด1ไว้เลย ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะกด1ไว้เลยนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวประมาณช่วงทุ่ม ไม่เกินทุ่ม 20นะคะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้มัน ลาวเนี่ยมันจะเป็นสายด่วน ไอติมก็จะได้มาประมาณช่วงทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่ม 10 นาทีไอติมก็จะลงให้เลยในกลุ่มให้เลย อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นคืออย่าเร่งนะคะถ้าเร่งปุ๊บจะส่งเลขมั่วให้นะ <laughs> ถ้าเร่งคือถ้าใครเร่งนะ มันจะลงเจริญอาหารอะไรคะ น้ำหนักลง4 โล 5 โลอยู่นะคะ ถ้าใครเร่งนะคะ ลาวเนี่ยมีนัดลงให้ก็คือไม่ลืมอยู่แล้วลาวน่ะนะคะ ลาวจะไม่ลืม อยู่แล้ว นี่ กด1ไว้เลยเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาอันนี้ เขาทักหาเดี๋ยวไลฟ์สดนี้เดี๋ยวบอกไทยก่อนนะคะทุกคน ไปเอาในกลุ่มกันเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะ ลาวอ่ะไม่ได้ไลฟ์ให้ดูนะคะต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบเขียนแบบหมึกใหญ่ๆก่อนนะคะระบายระบายกันไปเพราะว่ามันจะ ทุกคนจะมองไม่เห็นไง เธอเข้าใจปะเพราะว่าปากกามันหมึกเล็กไงหมึกมันเส้นเล็ก นี่ กด1ไว้ ไม่เห็นลิงก์เข้ากลุ่มเดี๋ยวน้องแอดมินทักแชทหา กด1ไว้เพราะเดี๋ยวน้องแอดมินทักแชทหาเดี๋ยวจะส่งเข้าไปในกลุ่มให้เอ้ยในช่องแชทส่วนตัวให้นะคะเดี๋ยวเพจของอาจารย์ไอติมนี่แหละทักไปหาเลยนะคะน้องแอดมินเดี๋ยวน้องแอดมินทักหา นะคะไม่แน่ใจว่าน้องแอดมินทักหรือยังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ น้องแอดมินน้องแอดมินเริ่มทยอยทักหาทุกคนละ น้องแอดมินเริ่มทยอยทักหาทุกคนละนะคะก็เดี๋ยวทักเข้าไปนะคะใช่กลุ่มปลอมเยอะมากต้องระวังนะคะกลุ่มจริงมันจะมาจากไลฟ์สดมันจะมาจากเพจจริง เพจปลอมมีอยู่ประมาณแบบเยอะมาก เพจปลอมเยอะมาก เพราะฉะนั้น เราจะต้องอยู่ในกลุ่มจริงเท่านั้นนะคะ ไทยแลนด์นะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูไทยแลนด์ก่อนนะคะไทยแลนด์ทำเรียบร้อยแล้วลงให้เรียบร้อยแล้วในกลุ่มเดี๋ยวจะเป็นลงย้ำลงซ้ำ กันอีกรอบหนึ่ง นะคะ200คนดูสวัสดีค่ะ ใครอยากได้ลาวพิมพ์1ไว้นะเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตติดก่อนนะคะเขาจะได้รู้ว่าฉันให้วันวาเลนไทน์พอดี ตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กตานะคะสติกเกอร์นี้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าฉันให้ก่อนหวยออกนะเพราะว่าวันนี้วันที่14วันวาเลนไทน์นะคะทุกคนจะได้เป็นสักขีพยานว่าแบบ หวยออกแล้วมาเพิ่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้นะคะฉันมีหลักฐานนะคะ ฉันมีหลักฐานว่าฉันให้ก่อนนะคะ ด้วยสติกเกอร์วันวาเลนไทน์ อ่ะเร็วๆให้เวลากด1ไว้เดี๋ยวน้องแอดมินกำลังทักทยอยทักหานะคะใครยังไม่ได้แบบทักใครยังไม่ได้ข้อความก็ทักเพจมาได้เลยนี่เห็นไหมน้องแอดมินทักหาละนะคะ น้องแอดมินทักหาละ ส่งลิงก์กลุ่มให้ละ ก็คลิกเข้าไปคลิกได้ไม่ได้บอกน้องแอดมินเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะมีแบบ QR code ด้วยอะไรด้วยนะคะ จุบูจุบูนะคะอู้สายเบลมากเลยอ่ะวันนี้ รัฐบาลไทยวันที่16เนี้ยนะคะอีก2วันเนี้ย นะคะฉันไม่ค่อยอินนะเธอวันวาเลนไทน์ฉันไม่ค่อยอินฉันอินวันที่16ฉันอินวันหวยออก ฉันอินวันรัฐบาลไทย ทักแชทหาเลยค่ะพี่สมหมายบอกว่าขอเข้ากลุ่มแค่นั้นแหละนะคะทักไปหาน้องแอดมินคลิกเข้าไปปุ๊บแล้วก็ทักหาน้องแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวน้องเขาก็จะส่งลิงก์กลุ่มให้ นะคะ วันที่16กุมภาพันธ์นี้ไอติมชอบเลข5เดี๋ยวจะมี5อะไรบ้างเดี๋ยวขอยัดเขียนก่อน เดี๋ยวต้องกลับกล้องให้ทุกคนดูกันด้วยนะคะ ลาวเดี๋ยวส่งให้2 ทุ่มไม่ใช่2 ทุ่ม 2 ทุ่มมันจะออกแล้วเนาะลาวส่งให้ทุ่มครึ่งเอ้ยไม่ใช่ทุ่มครึ่ง ลาวส่งให้โอ้ยฉันไม่ได้กินกาแฟลาวส่งให้ทุ่ม 10 นาทีไม่เกิน15 นาที ลาวนะ คืนนี้ในกลุ่มนะคะส่งให้ประมาณทุ่ม 15 นาทีประมาณนี้นะคะ ชัวร์ๆก็ไม่เกินทุ่ม 20นะคะ ไม่ต้องจิกนะคะใครที่ตามลาวอยู่ไม่ต้องจิกนะคนอยู่ในกลุ่มเขาจะทราบดีนะคะถ้าจิกปุ๊บเดี๋ยวฉันให้เลขมั่วนะ <laughs> เพราะว่าฉันจะได้สายด่วนมาเนี่ยประมาณช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง นะคะ ชอบ50วันที่16เนี่ยชอบ50กับ53กับ57 57อ่ะ เธอเข้าใจไหมนะคะ วันวาเลนไทน์ ให้เวลากดหนึ่งนะจ๊ะ ให้เวลากดหนึ่งมานะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อนนะคะ กับกล้องก่อน กดหนึ่งไว้เลยอันนี้นะคะขนมไทยของไอติมนะคะสติกเกอร์เป็นสัญลักษณ์ว่าฉันให้ก่อนนะคะเพราะว่าวันวาเลนไทน์วันนี้ คือวันวาเลนไทน์นะคะทุกคนเขาจะมองว่าอุ๊ยไอติมแบบว่าให้ที่หลังหรือเปล่าหลังหวยออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะรัฐบาลไทยคือ50 53และ57 057และ357นะคะใครอยากได้ลาวคืนนี้กดหนึ่งมาเลย ใครอยากได้ลาวคืนนี้กดหนึ่งมาเลย แล้วก็ทักไปหาน้องแอดมินเขาเลยว่าขอเข้ากลุ่มต่างๆนะคะมันจะได้แบบว่าชื่นอกชื่นใจ นี่อ่ะไป นี่นะ โอเคนะทุกคน เข้าไลน์ไม่ได้ใช่ไหมฮะทักหาน้องแอดมินเขาเลยนะครับคนที่ใช้ซัมซุงมันจะคลิกยากหน่อย คนที่ใช้ซัมซุงมันจะคลิกยากนิดนึง นึกออกไหมฮะมันจะคลิกยากเลยเพราะว่าซัมซุงมันจะถูกจำกัดจาก Facebook นะคะคนใช้ซัมซุง Oppo อะไรเงี้ยเขาจะคลิกยากแต่ว่า เดี๋ยวเราจะมี QR code สแกนนะคะเป็นการสแกนเข้ากลุ่มกันนะคะถ้าคลิกลิงก์ไม่ได้เราก็จะสแกน QR code ไปอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะเอาเข้าให้ได้แหละไม่ต้องห่วงนะคะพิมพ์หนึ่งไว้เลยนะคะอยากให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มกันเธอยิ่งคนอยู่ในกลุ่มเยอะและยิ่งเห็นแนวทางสายด่วนของไอติมแล้วไปซื้อกันแล้วมีโชคมีลาภกัน มันก็ทำให้ไอติมติดกระแส นึกออกไหมคือคนเขาก็จะรู้จักว่าไอติมให้ก็คือมันเข้าจริงมันได้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเราจะมาบอกหน้าไลฟ์สดตลอดเนี่ยมันจะถูกการจำกัดการมองเห็นของ Facebook เนี่ยเห็นไหมนะฮะขนาดไลฟ์ลาวยังคนดูอยู่270คนเลยเธอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะยากในการที่เราจะมาให้หน้าเพจอะไรอย่างเงี้ยสังเกตว่าเพจไหนที่เขาโพสต์แนวทางเยอะๆน่ะคนเขาจะไม่ค่อยเจอนะ คนเขาจะไม่ค่อยเจอนะคะหลังๆเพราะว่า Facebook มันก็จะจำกัดพวกแนวทางอะไรพวกเนี้ย นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มกันเนี่ยนะคะมันก็จะได้เห็นพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยสมมติว่าคนอยู่ในกลุ่ม 400-500 คนอย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นพร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะง่ายในการให้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเงินนะ ไม่เสียเงิน เหตุผลเดียวที่ให้ไปอยู่ในกลุ่มเพราะว่ามัน หน้าเพจมันปิดการมองเห็น ไม่มีแบบว่าให้แอบแฝงว่าอุ้ยเก็บเงินเก็บทองอะไรต่างๆไม่มีนะคะไม่มีการเก็บเงินเพื่อแบบเข้ากลุ่มเลยอะไรอย่างงี้นะคะไม่มีนะคะ นอกจากแบบเป็นวาระบุญเป็นวาระบุญก็คือแบบอย่างที่ผ่านมาก็ถวายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะใครอยากร่วมเราก็ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยใครอยากจะแบบว่า ร่วมบุญร่วมอะไรอย่างเงี้ยมีโชคมีลาภเราต่อบุญกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นในลักษณะของการต่อบุญดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยปัจจัยพวกเนี้ยเราก็จะเอาไปทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเอง ให้แม่นขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเธอนะคะอะไรพวกเนี้ยเราจะต้องพึ่งหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นะคะหวังพึ่งท่านด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เรามีบารมีแล้วก็ให้เลขแม่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะวาระบุญต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนานๆก็จะมีวาระบุญเข้ามาบอกกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ร่วมด้วยช่วยกันแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าเป็นสมาชิกในการเก็บค่าเข้ากลุ่มไม่มี นะคะไม่มีเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งแคปหน้าจอทันไหมคะ อุ้ยกล้องมันกลับอ่ะกล้องมันกลับด้าน นี่ เลข5 50 53 57กลับภาพตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่าป่ะ ภาพเนี้ยง่ายกว่า นี่ เข้ากลุ่มยังไงคะกด1เลยค่ะคุณพี่แป้ง คุณพี่แป้งพิมพ์1ไว้เลยเดี๋ยวน้องแอดมินดึงเข้าค่ะ คอมเมนต์ไว้เลยจ้ะ ชอบ57 57กับ50ชอบเลย ชอบ57กับ50นี่เห็นไหม ชอบ57กับ50เห็นไหมรัฐบาลไทยนะ16นะคะ ให้ช้าหน่อยนะคะ วันนี้วันที่14แล้วต้องขอโทษจริงๆให้ช้าหน่อย ให้เลขช้าหน่อยมาช้าแต่มานะคะวันที่14แล้ววันนี้อีก2วันรัฐบาลไทยออกแล้วนะคะอาจจะมาให้ช้าหน่อยต้องขอโทษจริงๆนะคะสำหรับรัฐบาลไทยเพราะว่ามัวขมุกขมัวอยู่กับ จัดพิธีบวงสรวงนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นการถวายที่ดินแล้วก็ดูแลในเรื่องของท่านพระอาจารย์นะคะศักดิ์ชัยธรรมจาโรนะคะเจ้าอาวาสที่วัดดอยแก้วจังหวัดลำปางนะคะท่านมา เขาเรียกว่ามาประกอบพิธี นะคะ อันเป็นมงคลอัญเชิญบารมีปู่นาโคนะคะเราก็เลยแบบไอติมก็เลยอาจจะยุ่งยุ่งนิดนึงอาจจะไม่ได้มาไลฟ์สดเพราะว่ามันก็จะคาบเกี่ยวกับพวกหวยลาวอะไรอย่างเงี้ยฮานอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องไลฟ์ ฮานอยกับลาวก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมาให้ช้าหน่อยเพราะว่า ตารางไลฟ์สดมันก็อาจจะเลื่อนเลื่อนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็โอเคเราก็มาละนะคะ วันที่14ไลฟ์สดให้ดูกันละนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ กด1ไว้นะ สองทุ่มครึ่งวันนี้นะ เอาขนมไทยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทุกคนเขาจะสับสนว่าเอ๊ะมันเลขอะไรยังไงนะคะ ขนมไทย อันเนี้ยอันแผ่นเนี้ยขนมไทยนะคะ แผ่นเนี้ยขนมไทยนะ อ่ะตามนี้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เดี๋ยว4 โมงเย็นมาเจอกันฮานอย ทุ่มหนึ่งมาเจอกัน ลาว ถ้าว่าง เดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูกัน แต่ถ้าไม่ว่างก็ไปเจอกันในกลุ่มแค่นั้นแหละนะคะ โอเค ทุกคนบ๊ายบาย ไปหาซื้อกันนะคะ 50 53 และ 57 ชอบที่เลข 5สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ 057 แล้วก็ 357 นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะ สวัสดีค่ะ